สบายดี สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้แม่น้องปานและน้องแพนเค้ก น้องลำไพเนาะทุกคน ตอนนี้ <laughs> ก็มาอยู่ที่สวนยาง บ่อนแม่น้องปานจะปลูกยางลงยางแล้วเนาะ ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดนาน แล้วก็เอาแก่นยางวางลงแล้วหมดแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวให้เบิ่งนำกัน นี่เนาะทุกคน อันนี้เฮากะแม่น้องปานวางแก่นยางแล้วแล้วเนาะ นี่ นี่ วางแก่นยางแล้วเนาะ บ่อนนี้เพราะว่าอันขี้ดินบ่ถมปานใดเนาะ แม่น้องปานกะเฮ็ดอันมุงมันแล้วเนาะ ตอนนี้ท้องฟ้ากะคล้ายๆ คือสิฝน หรือว่าสิบ่ฝนก็บ่ฮู้เลย เพราะว่าตอนนี้ทั้งฮ้อนทั้งครึ้ม อากาศนี่คือฝนสิตกเลยทุกคน แม่น้องปานจะเฮ็ดแบบมุงแนวนี้เนาะ เฮ็ดฮ้านมุงมันแบบนี้แหละ เพราะว่าอาศัยว่าเวลาหดน้ำมันจะค่อยบ่นั่นต้องแดดหลายเนาะ ใส่ผ้ากันแสง หลักก็เอาไม้หลักธรรมดานี่แหละเนาะ ไม้หลักเนาะ แบบนี้แหละเฮ็ดนะทุกคน รู้ไหม เพราะว่ามื้อสวยนี้ตอนมาวางแก่นยางนี่ฮ้อนฮ้อนทุกคน จนว่าบ่มีกระจิตกระใจสิเฮ็ดอีหยังเลย ความมันฮ้อนนั่นน่ะ ฟ้าวเร่งมือให้มันแล้วเนาะ ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะนี่ กำลังมุงมัน และมื้อ ตอนนี้แม่น้องปานคิดว่าค่ำมาบางทีฝนจะตก แม่น้องปานก็จะเอาเฮ็ดแล้วแล้วเนาะ เวลาจะเมือแล้วแม่น้องปานก็จะเอาแผ่นดำตัวนี้เนาะ เอาแผ่นนี้ออกนี่ เป็นมือกล้องดู จะเอาแผ่นตัวนี้เนาะ ปึ๊ดออกมาเพื่อรอท่าให้ฝนตก ถ้าฝนบ่ตกแม่น้องปานก็จำเป็นต้องได้มาหดทุกคน <laughs> มาหด เพราะมันบ่มีน้ำหดเด้ มันบ่เปียก มันนะ ย้านมันบ่ออกนะทุกคน เฮาได้เอาน้ำมาหดก่อน ตอนนี้เฮาก็จะมาแปงอันนี้ก่อนเนาะ เฮ็ดอันมุงมันก่อน หลังจากนั้นเวลาแม่น้องปานจะกลับเฮือน แม่น้องปานก็จะปึ๊ดอันแผ่นตัวนี้กลับมาข้างนี้เนาะ เพื่อให้อันรอท่าฝนตก ถ้าว่าฝนบ่ตกมื้ออื่นเช้าแม่น้องปานก็จะมาไปส่งลูกมาแต่โรงเรียนแล้วก็จะมาหด มาหดแล้วก็ปิดไว้แบบนี้เลยเนาะ ถ้าฝนตกก็ได้กลับมาเอาแผ่นปกไว้คือเก่า ทุกคน มามุงไว้ในนี้แหละ
เสื้อก็เปื้อนมากๆ เลย
สาวสวน <laughs> ก่อนว่าเครื่องสิเปื้อนหลายก็ย้อนว่าลงไปแบกน้ำ แบกอันเป่านะฮะละว่า
เป่าแก่นยางนะทุกคน มัน นั่นแหละ แม่น้องปานแช่น้ำ
ก็เลยว่าเครื่องก็เปื้อน ใส่หลักอีกนึงเด้
นี่ทุกคน นี่ก็แม่นสวนอันเพิ่นเฮ็ดเนาะ บ่แม่นแม่น้องปานเฮ็ดได้ สวนกองพู้น
อันนั้นแม่นเพิ่นมาเช่าดินตุ๊พ่อตุ๊แม่เนาะ ของแม่น้องปานมีเท่าแต่บ่อนวักลุ่มนี่ขึ้นมานี่แหละเนาะทุกคน ว่าจะเฮ็ด แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดรอดหรือบ่ ต้องใช้งบเนาะ <laughs> เวลาปลูก เวลาเสียหญ้า ฆ่าหญ้า ต้องได้ใส่ยา ใส่หยังบ่เฮ็ด คันบ่มันก็บ่รอดนะทุกคน เฮาก็ผู้เดียวเนาะ เฮ็ดหยังก็ต้องใส่ มีงบประมาณบ่หลายก็น้อยนี่แหละ ອັນນີ້ເຮັດຫຼັກເນາະ ເຮັດຫຼັກອັນບ່ອນວາງນີ້ແຫຼະເນາະ. ນີ້
ຜູ້ສາວ ຜູ້ສາວກະໜ້າຂາວໆ ຢືນຢູ່ນຳກ້ອງ.
ເอ๊ະ
ໃຫ້ຕົວເຂົ້າງາມ ງາມບໍ່ໄທ ບໍ່ໄທ ບໍ່ໄທ ຕົວເຂົ້າ.
ໂອ້ຍ ງາມທຸກຕອນນັ້ນລະ.
ວ່າເດີ.
ຫັ້ນລະ ຕາກ້ອງ ນ້ອງແພນເຄ້ກເປັນຕາກ້ອງໃຫ້. ເມື່ອຍ. ຍັງຊິກັບເຮືອນ ແລ້ວກະຊິໄປອັນນັ້ນທຸກຄົນ ໄປບົງ ໄປກ້າຢາງອີກເນາະ ເພາະວ່າຢາງມັນຍັງບໍ່ແລ້ວ. ຍັງປະມານ 15 ກິໂລນີ້ແຫຼະ ແມ່ນ້ອງປານຊິໄປຫວ່ານຊິອີກ.
ທຸກຄົນ ແມ່ນ້ອງປານກໍຕັດເລີຍ ມັນບໍ່ພໍ.
ຕອກແລ້ວວະນີ້?
ຍັງ. ເອີຍ ໃຜຕອກແລ້ວຕິ?
ມາ
ຄົນເບິ່ງເດີ ແມ່ນ້ອງປານຊິເອົາມຸງເຮືອນເຮືອນແກ່ນຢາງ.
ຊີວິດຕ້ອງສູ້.
ຕົກອີກຊັ້ນໜຶ່ງເລີຍບໍ່?
ໂອ້ ຕົກ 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 ຕົກ.
ເປັນໄງ?
ນັ້ນລະ.
ຕົ້ນນະ ຕົ້ນສວຍ ບໍ່ລົມແຮງປານໃດເນາະ ຕົ້ນແລງລົມແຮງ. ໂທ້ ກົກເສົາຕົວນັ້ນນັ້ນຊິລົ້ມແລ້ວເດ້. ຕິເຂົ້າແມ່ໃຜ? ນີ້ ຕົ້ນນີ້ນະ ຕໍ່ມານີ້. ເອີ
ມັນຕ້ອງຫຼຸດ.
ມັດລອງເບິ່ງ ທຸກຄົນໄດ້ມັດເນາະ. ນັ້ນແມ່ນ້ອງປານບໍ່ເຮີມັດ.
ປຶດອອກແລ້ວລະບໍ? ເອີ ມັດຕີນຕົ້ນນັ້ນກ່ອນ.
ມັດໄວ້.
มัด
ขนาดบ่แยกกันนะ จะได้
วันนี้เฮามัดว่าบ่ให้มันปิวไป นี่ทุกคน แล้วแล้ว มัด เอา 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 นี่ แม่น้องปานเฮ็ดอะไรอีกนะ มาดูเบิ่งนะ นี่ นี่ มาดู ดูสีมือลองเบิ่ง ผู้สาวเบิดอยู่นี่นะ
สาวลูกสอง
<laughs>
สาวสด แล้วก็สาวโสด
หายากได้สาวลูกสองสาวโสดนี่
โอ้ย เป็นผู้สาวก็ดีคือกัน เป็นคนโสดก็ดี ว่าซั่นเด้
ท้องฟ้างามๆ ทุกคน เสื้อแม่น้องปาน ขี้เละๆ บาดมาเบิ่งนำกล้องปานเสื้อผู้ใหม่
เปิดออกบ่นี่
นี่เปิดออกเลย
ยังวะ ส้นนั้นมัดแล้วบ่ เฮาก็เฮ็ดอันนี้ไว้ เพื่อฝนตก
นี่
ถ้าฝนบ่ตก เอ้า สิเปิดออกให้ มาจับต้นนี้ออก ออก ออก ออกไป ออกไป เพื่อว่าถ้าฝนตกมา เฮาก็มื้ออื่นเฮาก็บ่ได้มาหด <laughs> เนาะ เพื่อความปลอดภัย ถ้าว่าฝนบ่ตก แม่น้องปานก็ต้องมาหด
นี่ทุกคน เพิ่นกะเอาดินปกละ
หวังว่ามื้ออื่นฝนจะตก บ่มัดเลย มัดเลย เอาแม่เอาไปข้าง
ถ่ายแล้วล่ะ ตอนเช้าบ่ได้ถ่ายให้ มื้อตอนเช้าบ่ได้ถ่าย ลืมถ่าย แล้วก็เลยถ่ายตอนแลง เจาะแม่นเสียมนี่เอาเมือวะ
เอาเมือ
เอาเมือ มีด มีด นี่ท้องฟ้างามมากๆ เลย
แป้งส้น
มือ
แล้วนะทุกคน ตอนนี้แม่น้องปานก็เฮ็ดอันนี้ ถ้าว่าฝนบ่ตกมื้อแลงมื้ออื่นเช้าได้มาหดตอนเช้า เวลาไปส่งลูกไปโรงเรียนกลับมาก็ต้องมาหด หดนี่แหละนี่ หาเวียกใส่ตัวเองเนาะ ถ้าฝนตก มื้อแลงนี้ มื้ออื่นเช้าแม่น้องปานก็ต้องกลับมาเอาโตแผ่นอันนี้นี่ ผ้ากันแสงนี่ปกไว้คือเก่าเนาะ เพราะว่าบ่ให้แดดส่องใส่หลายดินก็จะบ่แห้งเนาะ
ทุกคน เกียมเบิ่งแม่น้องปานขับรถ <laughs> กับเข้าป่า
ตอนนี้ถ้าเบิ่งแล้วสิลุยให้เบิ่ง
<laughs> เข้าป่าเทื่อหนึ่งละ <laughs> ท้องฟ้างามงาม
ชีวิตเกิดมาต้องสู้ อย่านิ่งเดียวดาย อย่านิ่งดูดาย
ยกโป้ดูค่ะ
กลับบ้านค่ะทุกคน เดี๋ยวไปนำกันเนี่ยนะทุกคน ทางกลับเฮือนแม่น้องปาน ว่าโหดหรือว่าบ่โหด
<laughs> เบิ่งเอื้อยของน้องเพลงก็จนสิตกรถต้นบัดเมือ ไปกลับบ้านนะคะ
ไปเมือเปตะคนตะเมือเปตะน้ำฟอง
ทุกคนนี่หัวของเรา
ที่ได้แปะหัว
ตอนเบิ่งแม่น้องปานลอดหัวนะคะ
สู้ชีวิตขนาด
สู้ชีวิตเลย จังได้ เฮามันจนเนาะทุกคน เฮาบ่ได้เกิดมาพร้อมกับอยู่ที่กองเงินกองทอง ต้องสู้ชีวิต จังใดเฮาจะไปรอด
มีดน้อยอันนั่นเอาแล้วอ่ะ ป้าบัดมึงอะสิอันเข้าป่าอยู่บ่เนาะ คือต้องให้เค้กเป็นผู้จับกองเนาะ
เข้ากูสร้างชีวา
หนักเด้ มันขึ้นภู
ใส่เหล็กคือซ่องจนบ่ขึ้นนะ จนใส่เหล็กหนึ่งขึ้น แล้วแล้วแปลงหัวไปเลย
เดี๋ยวเอารถออกมาก่อน
จนบ่เห็นฮอดรถจักร
เมื่อย
ทุกคนตอนเมือ ทางเมือของเฮา รถก็เก่าๆ
เก่าแต่แฮง
รถก็บ่แฮง
ใส่เลขหนึ่งเด้อขึ้นเด้อ ป้าเอาเดอเตอร์อันเดอเมือเลย
รอท่าให้น้องแผ่นน้องนั้นขึ้นก่อน เออ จะคือมากระตุกน้ำทีนี้ เออ จะไหวบ่เนาะ เอาเลย
ไป
ลองดู รับเพื่อนทุกคน ลุย ลุย ลุย
ให้กูเหยียบเกี่ยวกับยาโต
เออ เอา เหยียบ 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 เกิบ เกิบຕົກ ເກີບຕົກ
ໄປຕົກ
ເກີບເຮົາຕົກ ໄອ້ໄຜ່ນະ ເຄຍເກີບ.
ໄປ ໄປເອົາເກີບ.
ຄິວຄືນ້ຳມັນນະ.
ຂຶ້ນບໍ່ຮູ້ເລີຍ ລຸຍຢ່າງດຽວ.
ຊິເຂົ້າປ່າຢູ່.
ໂອ້ຍ
ເຈັບດາກ ເອົາຕາຍລົງທາງ.
ມາຜິດທາງ. ໂອ້ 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 ທາງຄົນລົມເດີ.
ໄປຊະນີ້ເອົາຂາຍເກີນສຸດມາມື້ເຊົ້າ.
ເຊົ້າຕາລາຍຕາຫຼົວເດ້.
ເຊົ້າຈະເຂົ້າປ່າຈະໄປເດີ.
ເອົ້າ ຜູ້ຂັບເດ ພາເຮີໄປຊື້ໄປ.
ຫົນທາງ.
ອີງໄອ້ປ້ອມຢູ່ເລີຍ. ທາງລົງນີ້ກໍໂຫດ ໂຫດເລີຍ.
ໂຍນລົງໜອງຄືຈິງອະ. ມີການປົດເຫຼັກອີກ.
ໄອ້ປ້ອມກໍຄືສາວກມັກປົດເຫຼັກ. ຢ່າ
ຮອດເຮືອນແມ່ແລ້ວທຸກຄົນ.
นี่ ฮอดแล้ว ยังไหว
ทุกคนเบิ่งรถ R3 ขึ้นโนน ถ้าโนนก็ปื้น โนนก็เป็น
อันนี้ก็ออกแล้วได้นี่ ฮะ
ฮะ ออกต้นเด้อ
บ่ฮู้แหละเด้ จักมันเป็นหยัง แป้งมันก่อน รถแห่ แต่มันก็พาเฮาไปได้ทุกบ่อนอยู่เด้ล่ะ
โอ้ ทุกคน
เอาแม่ตู้ให้เนี่ย
น้องปานดาวอยู่เฮือนบอนลี่ค่ะ ไปเบิ่งแม่ตู้เฮ็ดหยังเนาะ ไปค่ะ แม่ตู้เฮ็ดหยังเนาะ ไปทุกคน แม่ตู้ถางฮั้วถางสวน แม่ตู้ลาวเฮ็ดเฮือนครัวเส้นนี้ล่ะ แต่ที่หนึ่งเพิ่นเฮ็ดอยู่พุ่น ว้าว เบิ่งแม่ 3 14 16 แล้วก็
ทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ เฮาก็สิได้ขอตัวลา ปฏิบัติเวียกงานตัวอื่นต่อเนาะ <laughs> เพราะว่าแม่น้องปานก็สิได้กลับเฮือนแล้วเนาะ ไปก้ายางอยู่เฮือนตื่มอีกเนาะ แล้วก็น้องแพนเค้กก็สิได้กลับเฮือน แล้วก็เอายางไปก้าคือกันเนาะทุกคน โอเคเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อน ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่น้องปานชาแนลด้วยเด้อทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ